สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยนับตั้งแต่โบราณกาลจวบกระทั่งปัจจุบัน ทรงเป็นพุทธมามกะและพุทธศาสนูปถัมภกที่ทรงทำนุบำรุงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนสถาพร แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความแข็งแกร่งทางพหุวัฒนธรรมอย่างชัดเจน ผู้คนนับถือศาสนาที่แตกต่างหลากหลาย มีวิถีชีวิตวิถีปฏิบัติและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขใต้ร่มพระบารมี และมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ก็เป็นที่ประจักษ์กันดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจวบกระทั่งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการทำนุบำรุงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในพระราชอาณาจักรตามพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในภาคใต้ตอนล่างซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางประจำปีและทรงสนับสนุนให้มีการสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้โดยเสด็จและเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระบรมชนกนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนี ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สนับสนุนส่งเสริมกิจการศาสนาอิสลามอย่างต่อเนื่อง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานเมาลิดกลาง และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรี หรือการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นประจำทุกปี
ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบปัจจุบันนะครับได้ทรงเสด็จที่นี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับระยะหลังซึ่งในช่วงของรัชกาลที่เก้าด้วยก็คือในช่วงที่เรามีกิจกรรมการแข่งขันคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่เราจัดขึ้นซึ่ง ปีนี้เป็นครั้งที่ สิบห้าแล้วครั้งที่สิบห้าก็คือสิบห้าปีนะครับซึ่งทั้งสองพระองค์นะครับได้เสด็จมาที่นี่นะครับ
เคยได้รับเสด็จค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนนะตอนเป็นข้าราชการนะพระองค์จะแปรพระฐานที่นี่นานนะคะอย่างน้อยก็สามเดือนสี่เดือนนะคะแล้วก็ สมัยนั้นโดยเฉพาะ ในหลวงรัชกาลที่สิบปัจจุบันนะคะท่านจะเสด็จทุกครั้งเลยแล้วก็ตอนนั้นท่านครองอิสริยยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะคะท่านก็จะเสด็จตามพระองค์ท่านตลอดแล้วก็จะมีบางช่วงจังหวะเนี่ยท่านก็จะเสด็จแยกบ้างอะไรบ้างอย่างท่านเคยมาปัตตานีที่ไม่แก่นนะคะพระองค์ก็เสด็จแยกแล้วก็ไปเจอชาวบ้านและชาวบ้านก็ถามพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระองค์ท่านเนี่ยขึ้นบนบ้านชาวบ้านด้วยชาวบ้านเนี่ยแล้วถามว่าที่นี่ขาดอะไรอยากได้ละชาวบ้านบอกว่าอยากได้ทีวีอะไรอย่างเงี้ยแต่พระองค์ท่านก็พระทานมาที่ที่แถวยะรังนะคะพระองค์เสด็จแล้วก็แล้วก็ที่นี่ที่อย่างที่เนี่ยในการเรื่องด้านการอุปถัมภ์ทางด้านศาสนานะพระพระองค์นะ ทรงอุปถัมภ์ตั้งแต่สมัยเป็นอิสริยยศพระโอรสาธิราชเลยนะคะโดยเฉพาะการประกวดการอ่านกอรีก็คือการทดสอบอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะคะแล้วก็การสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้นำศาสนาอย่างเช่นโดยอิหม่ามผู้บริหารโรงเรียนโรงเรียนเอกชนนะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราชแต่ท่านก็ ทรงอุปถัมภ์มาจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะก็ ก็ก็ได้สัมผัสท่านบอกว่า ไม่ว่าท่านจะครองอิสริยยศอะไรที่นี่ท่านต้องมาท่านจะพูดอย่างนี้แหละค่ะว่าท่านก็ทรงถามถึงความห่วงใยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรก็เพราะก็ได้นำเรียนพระองค์ท่านว่าปัจจุบันในโครงการต่างๆที่พระองค์ท่านทรง ให้ไว้เมื่อสมัยพระเป็นพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยเราก็ได้สื่อสารต่อยอดแล้วก็ได้สร้าง ผลต่อยอดขึ้นมาหลายๆโครงการนะคะแล้วก็
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยโครงการหนึ่งที่เราสร้างความสำเร็จมากที่คือโครงการที่บ้านกุแบศิลานะคะ
ครูบาศิลา
ที่ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตเชื่อไหมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะที่นั่นยากจนมากนะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ตกเกณฑ์นะปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านผ่านเกณฑ์ความยากจนนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เช่นโครงการของที่นี่อย่างกอลีเนี่ยพระท่านพูดอ่านผ่านบททดสอบอ่านพระคัมภีร์อัลกุรอานนะคะคุณสายสวรรค์ที่นี่นะพระองค์เสด็จทุกปีไม่เคยเว้นสักปีนึงนะคะ
จริงค่ะ ค่ะ
มาที่นี่แล้วเนี่ยนอกจากที่พระองค์ทรงมอบรางวัลนะครับกับผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งพระองค์จะมี
มีพระราชดำรัสไหม
สั่งพระราชดำรัสให้กับพี่น้องด้วยนะครับก็คือก็ถึงแม้ว่าจะสั้นๆนะครับแต่แต่ก็มีความหมายก็จะส่งให้ความสำคัญในเรื่องของสันติสุขสันติภาพนะครับของพี่น้องที่นี่นะครับอิสลามเป็นภาษาอาหรับนะคำว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสันติอยู่แล้วโดยในตัวของศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สันติส่งเสริมให้มีความสุขกับทุกคนแม้แต่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวสิ่งที่ไม่มีชีวิตอิสลามห้ามทำร้าย
ค่ะ
นะครับสัตว์ หมาแมวทุกสิ่งทุกอย่าง ห้ามฆ่าสัตว์ แม้แต่ต้นไม้ก็ยังห้ามอยู่นั่นคือ หลักการของศาสนาอิสลาม ดังนั้นทุกศาสนานะครับที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยกับ จริงๆแล้วกับศาสนาอิสลามไม่มี ไม่มีความขัดแย้งกันเลย
พระองค์เป็นหนึ่งในผู้ที่ศาสนุปถัมภ์ในการดูแล พี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมอย่างดีเลยนะคะอยากนำเรียนว่าทุกๆพื้นที่ทุกๆหย่อมหญ้าเนี่ยล้วนเป็นฝีเท้าของพระองค์ท่านที่เสด็จมา คนเอ่ยอาจจะไม่เคยได้สัมผัสแต่ผู้ว่าเองได้สัมผัสในจุดที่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 คนไม่ไปแต่พระองค์ท่านไปไปเราจะเห็นอาจจะมีรูปบ้างแต่ว่าคนที่ได้สัมผัสแล้วจะรู้ว่าเออไม่น่าเชื่อทุกคนไม่ค่อยจะทราบว่าพระองค์เนี่ยเสด็จไปในพื้นที่ห่างไกลหลายๆพื้นที่จังหวัดของปัตตานีอย่างพวกไม้แก่นละเวงเนี่ยพระองค์เสด็จมาหมดแล้วนะคะ
ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกได้เข้ามาเผยแผ่คริสตธรรมในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยาโดยชาวโปรตุเกสซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์จึงมีศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยและได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการอีกนิกายหนึ่ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนรัฐวาติกันโดยได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสาม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สาม ต่อมาเมื่อพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองได้เสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับเสด็จพระสันตะปาปา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนนครวาติกันอย่างเป็นทางการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเสด็จมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังมี พระมหากรุณา
Nos invita a ponernos en movimiento
ธิคุณในการสนับสนุนส่งเสริมและเสด็จพระราชดำเนินไปในการศาสนพิธีสำคัญต่างๆของศาสนาคริสต์ตลอดมา
The peace of the
แท้จริงแล้วเราชาวคริสต์เราก็ เป็นหนี้บุญคุณสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่เริ่มต้นช่วงแรกๆที่บรรดามิชชันนารีเข้ามา เราก็ต้องได้รับการต้อนรับหรือไม่ต้อนรับจากประมุขเพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็ได้รับการเชิญชวนแล้วก็ต้อนรับบรรดามิชชันนารีเข้ามาพระองค์ก็จะพระราชทานที่ดินมั่ง ให้พวกเราอยู่เป็นค่ายเป็น เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็มีคนคุ้มกันดูแลอันนี้เราก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เราคริสตชน เราก็ได้ช่วยเหลือโดยเฉพาะยิ่งเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ใน ตอนที่เรารบกับพม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับ เราก็มีอยู่สองค่ายนะ เราก็ ต่อสู้กับพม่าเต็มกำลังร่วมกับทางชาวไทยทั้งหลายนะครับแต่สุดท้ายเราก็สู้ไม่ได้แล้วก็คริสตชนก็ ถูกจับไปเป็นเชลยต้องหนีกษัตริย์ท่านเซนไป แล้วก็พระสังฆราชนะก็ถูกจับไปเป็นเชลยที่ยังกรุงด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เราก็ สูญเสียไปพร้อมกันกับประเทศพร้อมกับสถาบันพระมหากษัตริย์และสุดท้าย เราก็มาเริ่มต้นกับพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะเราก็เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันขึ้นมา ดีที่สุดก็ในช่วงรัชกาลที่สี่นะครับพอดีเราก็มีพระสังฆราชชื่อปัลลกัว
สังฆราชปรโก
ทั้งสองเป็น มิตรที่ดีต่อกัน
ค่ะ
เป็นนักปราชญ์ทั้งคู่ฝั่งหนึ่งก็เป็นเจ้าวัดที่อยู่ที่วัดราชาธิวาสนะครับอันนี้ก็เป็นวัดคอนเซปชันนะก็ไปมาหาสู่แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เป็นความความสัมพันธ์ที่สวยงามมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ แลกเปลี่ยนกัน อ๋อ
เวลาที่ พระสังฆราชปรกัว สิ้นใจนะฮะมีขบวนแห่ศพ ทางรัชกาลที่สี่พระองค์ท่านก็ได้มอบสังเค็ดได้จัดขบวนอะไรต่างๆเนี่ยประดุจเป็น เจ้าชายในวัง
อ๋อ
นะครับมีการยิงสลุดปืนใหญ่นะฮะให้ข้าราชการโกนศีรษะแล้วก็ลงมาเคารพนะฮะเวลาที่ขบวนศพผ่านไปเสร็จพิธีก็ ผู้สืบทอดตำแหน่งบรรดาคณะสงฆ์มิชชันนารีก็ถวายแหวนแหวนประจำของ พระสังฆราชปรกัวให้กับทางพระองค์ท่านครับ และสิ่งที่สวยงามที่สุดก็ที่เราได้รับมาก็คือว่า มีมีวันหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจอมเกล้าก็ได้บอกว่าการ บังคับศาสนาหรือว่าการขาดเสรีภาพนี่ไม่ดีเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยประกาศให้ทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา จากนั้นมาศาสนาคริสต์จึงค่อยเริ่มเติบโต
อ๋อ
พอเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยอันนี้เด่นชัด นะครับเนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีการติดต่อกันกับทางสันตสำนักค่อนข้างมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนที่วาติกันของรัชกาลที่ห้าของรัชกาลที่เจ็ด นะครับและรวมถึง รัชกาลที่เก้า
รัชกาลปัจจุบันก็ไป
รัชกาลปัจจุบันก็เคยไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
นะครับในขณะที่ยังเป็นพระบรมสาธิราชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการสร้างความสัมพันธ์กันเรื่อยมาหรือแม้กระทั่งในบางยุคสมัยที่เราจะมีการสร้างโรงเรียนสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับทาง พระบรมวงศานุวงศ์หรือทาง พระมหากษัตริย์เองก็ทรงพระราชทานทรัพย์เพื่อที่จะร่วมในการสร้าง นะครับในหลายๆวาระโอกาส
ส่วนการ มีตำแหน่งเป็น องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกนี่สำคัญ นะเพราะว่าเราก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ในช่วงรัชกาลที่เก้าเองก็เหตุการณ์สำคัญก็คือมีพระสันตะปาปานักบุญยอห์นปอลที่สองเสด็จเยี่ยมนะครับเมื่อสี่สิบปีที่แล้วพอดีเลยครับ
ค่ะ
สี่สิบปีที่แล้วแล้วผมก็ เป็น ผู้ที่รับบวชจากพระองค์ท่านในโอกาสนั้นด้วยนะปีนี้ฉลองเป็นครั้งแรกที่ประมุข นะสูงสุดเสด็จเยือนประเทศไทย นะแล้วก็ การรูปที่เราเห็นการจับมือการต้อนรับนะระหว่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับแล้วก็การที่ พระสันตะปาก็ไปพบกับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทั้งสองภาพที่ออกมาเนี่ยก็ได้ทำให้เราชาวคริสตชนก็ได้รับ ได้รับอานิสงส์เยอะนะฮะก็เป็นความเข้าใจที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ จากสมัยรัชกาลที่ เก้า ล่วงมาสมัยรัชกาลที่ สิบ คือรัชกาลปัจจุบัน ก็มีการเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งของของ
ครับ
ของโป๊ปฟรานซิสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นความก้าวหน้านะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่บอกกับชาวโลกด้วย ว่าประเทศไทยเราเนี่ย เรามีหลายศาสนา
อืม
แต่เราก็อยู่กันได้ดีนะฮะเพราะว่าเป็นความมีน้ำจิตน้ำใจนะของประมุขประเทศนะฮะ ที่คอยดูแลเอาใจใส่นะแล้วก็ปกครองให้ทุกคน อยู่กันอย่างด้วยความเข้าอกเข้าใจ
ค่ะ
ศาสนาฮินดู หรือที่ในประเทศไทยรู้จักกันในชื่อศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาเก่าแก่ นับถือคัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มพราหมณ์ยุคแรกๆ อพยพมาตั้งรกรากในดินแดนสุวรรณภูมิ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบ ถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มานับแต่โบราณ ที่ยึดคติว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทวราช การพระราชพิธีและพิธีกรรมทั้งปวง เพื่อความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง จึงเกี่ยวข้องกับธรรมเนียมจารีตของศาสนาพราหมณ์ และมีพระราชครูพราหมณ์ผู้ทำพิธีต่างๆในราชสำนักสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนชาวอินเดียผู้นับถือศาสนาฮินดูในยุคต่อมาได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า สมัยที่จักรวรรดิอังกฤษครอบครองอินเดียและขยายอิทธิพลมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเวลาต่อมาเมื่อชุมชนฮินดูขยายตัวใหญ่ขึ้น จึงร่วมกันสร้างวัดรวมถึงสมาคมและองค์กรฮินดูต่างๆ เช่น วัดวิษณุ วัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกศรีลม วัดเทพมนเทียน สมาคมฮินดูธรรมสภา สมาคมฮินดูสมาร์ท โรงเรียนภารตวิทยาลัย เพื่อเป็นศูนย์รวมศรัทธาทางศาสนา เป็นแหล่งพบปะช่วยเหลือกัน รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้และวัฒนธรรมฮินดู พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดวัดเทพมนเทียน ณ สมาคมฮินดูสมาร์ท เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นที่ประจักษ์ว่าผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูในเมืองไทยได้รับพระมหากรุณาจากสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดจวบกระทั่งรัชกาลปัจจุบัน
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง พวกเราชาวฮินดูก็ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นนะครับกว่าจะสำเร็จนี่ก็ มวลธาตุต่างๆนานาที่นำมาจากประเทศอินเดีย สี่สังเวชนียสถาน น้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หิน เทวรูปทุกองค์ นำมาจากประเทศอินเดียทั้งหมด จนเสร็จเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระดำเนินมาเมตตา ให้แก่พวกเราชาวฮินดู ไม่ใช่ชาวฮินดูอย่างเดียวนะครับชาวอินเดียทั้งหมดมารอรับเสด็จไม่แค่นั้นนะครับ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ปัจจุบันก็เสด็จพระดำเนินมาเมื่อสามปีที่แล้ว มาโปรดเมตตานะครับแม้กระทั่งพราหมณ์ที่เป็น พราหมณ์หลวงที่อยู่ ใกล้ๆกับเราพระราชครู มาร่วมพิธีเราทุกครั้งที่มีกิจกรรมที่เป็นมหามงคลในวัดเทพมนตรีแห่งนี้
ฮินดูใน เมืองไทยนะคะเวลานี้มีสองสามแสนที่ follow our religion
ค่ะ
มากกว่านี้ก็มีนะคะเพราะว่าหลายคนที่ไม่ได้จดทะเบียน
ค่ะ
เกิดที่นี่เป็น เป็นประชาชนของเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
แต่ยังนับถือฮินดู
คือว่าศาสนาเราคือเราไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเราไม่มีแยกกัน เพราะว่าของเรานี่เปิดกว้างใครที่จะนับถือพระแม่ หรือนับถือพระพิฆเนศ หรือจะนับถือพระนารายณ์ หรือจะ
ลักษมี
นับถือองค์องค์อื่นๆ
วิษณุ
มันก็พระวิษณุก็เหมือนกันพระศิวะก็มันก็คือว่าอันหนึ่งอันเดียวกันหมดทำให้ความสามัคคีในชาวฮินดูนี่มีสูงมาก
พระศิวะ
ผมก็เกิดในเมืองไทย และซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ แล้วก็ มีแต่ความสุข และอยู่ร่วมกับทุกคนได้ดี ยังคิดถึงว่าอนาคตเราก็จะแจ่มใสและดีไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น และก็ได้ความต้อนรับอย่างดี
คือทางสมาคมฮินดูสมานจะทำงานร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่ากิจกรรมใดๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีมหามงคล ห้าศาสนา หรือพระราชพิธีสำคัญสำคัญเนี่ยครับทางสมาคมเราก็จะไปมีส่วนร่วมในตรงนั้นด้วยนะครับผม
ที่เราโชคดีเนี่ยเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะนอกจากท่านเป็นพุทธมามกะแล้ว ท่านยังเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกด้วย นะฮะท่านดูแล ช่วยเหลือสนับสนุนทุกๆศาสนาและปกป้องทุกศาสนาด้วยในเวลาเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ในโลกนี้หาไม่ได้ครับนอกจากประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลก ที่มีการกระทำแบบนี้
We really are fortunate to be living in this country. I am born here. I always say I am a Thai, born in uh, by Indian parents, you know, because this country has given me everything. We live here, who born here is our country. So we really thank uh, our kings who have taken care all this time. My father, my even our parents had a lot of respect for the monarchy of Thailand.
ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีพ่อค้าชาวซิกข์คนแรกเดินทางมาจากแคว้นปัญจาบ ชื่อนายกิรปารามมาดาน นำม้าพันธุ์ดีเข้ามาจำหน่าย และต่อมาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายม้าแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนจะมีชาวซิกข์เข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากขึ้น ประกอบอาชีพทำการค้าในลักษณะหาบเร่และแจวเรือ ส่วนใหญ่ขายผ้า ตั้งถิ่นฐานอยู่ในย่านสำเพ็ง บ้านหม้อ ราชวงศ์ สุขุมวิท และกระจายไปในหลายจังหวัด จนเมื่อมีการสร้างตึกแถวในถนนพาหุรัดในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ชาวซิกข์จึงเริ่มเข้าอยู่อาศัย เปิดเป็นร้านจำหน่ายผ้าแพรพันและสินค้านำเข้าจากอินเดีย กระทั่งธุรกิจเจริญเติบโต กลายเป็นย่านการค้าผ้าที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร ต่อมาจึงได้ร่วมกันสร้างวัดและสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา เป็นที่รวมตัวกันปฏิบัติศาสนกิจและพบปะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีโรงครัวพระศาสดา ปรุงอาหารมังสวิรัติให้ชาวซิกข์ไปรับประทานกันได้ทุกวัน แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นหนึ่งในการปฏิบัติตามแนวทางคำสอนของศาสนาซิกข์ที่มุ่งอุทิศตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม รับใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยไม่ถือรังเกียจเชื้อชาติ ศาสนา วรรณะ และภาษา
ท่านทวดของผมเนี่ย มาจากแคว้นปัญจาบนะฮะ แล้วเริ่มมาประเทศไทยเนี่ยประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะฮะ ด้วยกิจกรรมก็คือมาค้าม้า ราชการ นะฮะให้กับประเทศไทยประเทศพม่า มาเลเซียและอัฟกานิสถานใช่ไหมฮะ แล้วก็เวลา ปีเหตุที่ที่ว่าในที่สุดมาอยู่ที่เมืองไทยได้เนี่ย เป็นเพราะว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ท่านเข้าเข้าท่านเห็น รัชกาลที่ห้า นะฮะที่ถนนราชดำเนินเนี่ยแล้วประทับใจกับ กษัตริย์ของประเทศไทยมากเพราะว่าท่านถ่อมตัวแล้วก็เดิน คบประชาชน จนทำให้ท่านทวดผมเนี่ย ขอเข้าเฝ้าและถวายม้าพันดี ให้กับ รัชกาลที่ห้า นะครับก็จุดเริ่มต้นของครอบครัวเราก็เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้น ก็ได้รับพระราชทานช้างมา เชือกหนึ่ง นะฮะและช้างตัวนี้ในที่สุดท่านทวดผมเนี่ยก็ ไปถวายให้กับมหาราชาที่แคชเมียร์ นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็นำสินค้าจากแคชเมียร์เนี่ย มาเริ่มขายที่ประเทศไทย แล้วก็รัชกาลที่ห้าในณช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จัด จัดที่ให้กับพ่อค้าชาวอินเดีย ให้มาตั้งรากฐานเพื่อจะค้าขายกับประเทศไทยนะที่ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอยู่แถวบ้านหม้อนะใกล้ๆกับเผารัฐแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านทวดก็พาครอบครัวอีกหลายครอบครัว มาอีกประมาณ สี่ห้า ครอบครัวแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆมีชุดใหม่ๆเข้ามาขยายถึงณวันนี้ผมชาวซิกในประเทศไทย มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน คน เลยชาวซิกเนี่ยก็จงรักภักดีมาตลอดกับจักรีวงศ์นะฮะแม้กระทั่งคุณพ่อผมและแม้กระทั่งตัวผมก็เคยเข้าเฝ้า นะฮะ ผมเข้าเฝ้ารอสิบท่านท่านพ่อเขาเข้าเฝ้ารอรอเก้า นะฮะแล้วก็พวกเรามีความผูกพันตรงจุดนี้มากเพราะว่า ถ้าเผื่อ ไม่ไม่ใช่เพราะจักรีวงศ์เราก็คงไม่มีบ้านอยู่เหมือนกัน
พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะครับทรงเป็นพุทธมามกะที่เข้มแข็งทุกพระองค์เลย แล้วก็ทุกพระองค์ทรงยึดครองทศพิธราชธรรม อย่างมั่นคง หนึ่งในทศพิธราชธรรมนั้นก็คือความเมตตา พระองค์ทรงแสดงความเมตตาโดยไม่เลือกชั้นโดยไม่เลือก ต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์อย่างที่เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะมีทุกพิกภัยที่ไหน พระองค์ทรงเป็นห่วงใยอยู่ตลอดเวลา ทรงทำทั้ง ขณะอยู่ต่อหน้าและเบื้องหลังด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นที่ประทับใจของชาวซิกมากพวกเรารู้สึกซาบซึ้งแล้วพวกเราทั้งหลายเนี่ยตามคำสอนขององค์พระศาสดาให้รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินที่ตัวเองอยู่ชาวซิกทุกคนจึงมีปณิธานอันแน่วแน่ จะพยายามดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น จะลงความสันติสุขจะลงความเป็นธรรมในบ้านเมืองรู้จักรับใช้คนอื่นแล้ว อันไหนที่พอจะทำได้อยู่ในวิสัยที่ทำได้เราจะไม่ถอยเลยครับ ทุกวันซิกต้องสวดอย่างน้อยสวดมนต์สามเวลาก็ต้องอธิษฐานสามเวลา ในคำสวดอธิษฐานที่ซิกมีทุกวันนี้นะครับจะมีบทตอนหนึ่งว่าขอความผาสุก ความสวัสดี ความเจริญจงบังเกิดต่อทุกสรรพชีวิต นี่เป็นคำขอพรจากซิกขอจากพระผู้เป็นเจ้าให้ประทานความร่มเย็นความผาสุกให้กับมนุษย์ให้กับสรรพชีวิตทั้งมวลครับ
ผมเกิดที่จังหวัดยะลาขวบกว่าผมก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ แล้วพอ ประมาณสักสามขวบเนี่ย บ้านอยู่ตรงวงเวียนใหญ่นี่ก็คือจะมีในหลวงท่านในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสมัยนั้นจะเสด็จไปวาง เสด็จไปในงานของพระเจ้าตากสินวันที่ยี่สิบแปดธันวานะครับ แล้วก็ เราก็มีโอกาสได้ไปเฝ้ารับเสด็จ ทุกปีครับเฝ้ารอเมื่อไหร่จะถึงยี่สิบแปดธันวาเราจะได้มีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีของในหลวงเพราะในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านก็ได้ทำสิ่งที่ดีงามต่อแผ่นดินไทยนี่มากมายครับ แล้วก็ พระองค์ท่านก็มีพระ ปฐมบรมราชโองการว่าจะสืบสานรักษาและต่อยอด จะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์ของอาณาราษฎรตลอดไปและพระองค์ท่านเนี่ย ทรงทำตามที่ปฐมบรมราชโองการของพระองค์ทุกอย่าง เป็นพุทธมามกะ แล้วก็ดูแลทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเหมือนกันเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย พระองค์ท่านมีความดีมากมายจริงๆครับยิ่งวันผมรักพระองค์ท่านมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับผม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่มีพระมหากรุณาต่อทุกศาสนา ทรงพระปรีชาสามารถในการผสานความร่วมมือร่วมใจจากทุกศาสนาในพระราชอาณาจักรในการสร้างสันติสุขและพัฒนาชาติบ้านเมืองตามแนวทางความศรัทธาของตน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นแก่ปวงชนชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ